โอเคนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเศรษฐีสุดไต้หวันนะครับ ตามสัญญา พอดีเพลียไปนิด <laughs> ก็อย่างว่า นะครับ นี่ก็ชื่อขึ้นนะฮะ <laughs> คือหลัง4 ทุ่มเนี่ย ถ้าล็อกอินเข้ามาก็จะได้รับ การ์ด ฟักทองนะครับ ได้มาเบิลด้วย นะฮะ นี่ครับก็จะขึ้นว่าให้ไปแลก นะครับ สุดท้ายเราก็จะได้ฟักทอง A บวกมาใช้นะ พอดีขอส่ง cover แป๊บ ช่วงนี้เพลียเซิร์ฟไทยรัวๆฮะ <laughs> ไม่ไหวกับเขาจริง ก็สำหรับคนที่ยัง ไม่ได้ มิลาดเซิร์ฟไทยนะครับ ก็แนะนำว่าให้รอนะครับ เดี๋ยวคงมีแจกช่วงหลังอะ เหมือนของไต้หวันอะ ตอนแรกก็ไม่ได้นะ ตอนหลังๆมาก็ พอได้ที่ ปืนมาเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้อะ ก็หมุนลูกบาศก์แป๊บ อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะเพลีย <laughs> โอเคนะครับก็ เดี๋ยวมาอัพการ์ดกัน โอเค อัพทีละใบนะ ตอนแรกเอาการ์ด A มาอัพก่อน ไม่เพิ่มเลย ใจร้ายมากเลยเจม โอเค ไปแล้วหนึ่ง มันก็เปลืองนะ กว่าจะได้ตัวหนึ่งนี่หมดทองหลายล้านนะ โอเคนะครับ ก็จับรวม ก็ได้มาเรียบร้อย 2 ใบนะ ได้การ์ดเงามาแทน ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย อันนี้เก็บไว้คราวหน้าดีกว่า นี่เคนเอสไว้เจาะรูนะ นะครับ ช่วงหลังมาเซิร์ฟไต้หวันก็ปรับอัตราออกของ มาม่า ออกแต่ B นะครับ งกเหลือเกินนะแต่ก่อนนี้ออก A กระจาย กลัวคนไม่เติมเงิน ไอ้กลายว่าคนหนีแทน <laughs> นอกจากไม่เติมแล้วก็หนีเลย นะครับ ก็ไม่รู้คิดยังไงของเขานะ GM มีคนแซวกันนะว่าตกลงเอา GM ไทยไปทำงานเซิร์ฟไต้หวันหรือเปล่าเนี่ย เริ่มงกแบบ ไม่มีเหตุผลนะ จนหลายครั้งเขาแบบ ผู้เล่นนี่มึนๆแบบ GM มากว่าเอาไงกันแน่ นะครับ เต็มนะ ได้ G มาคุมเตานะ แต่ไม่รู้อัพเต็มจะได้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูรอบหลัง เขาบอกได้การ์ดเซลลี่ป่ะ เนี่ย เอาไว้อัพการ์ดทีหลัง มันใช้การ์ดเยอะเหมือนกัน อยู่ในเซตอัลบั้ม แต่มันมีเยอะละ จัดไป อยู่ในอัลบั้มก็จริงแต่มันมีเยอะนะเนี่ย นะครับก็ได้มาส่วนหนึ่ง เปลืองทองมากเลย เกือบเต็มนะฮะ แต่ก็ไม่เต็ม ขาดนิดนึง เคลียร์หัวใจนะฮะ โอเคเรียบร้อย ใช้เยอะเหมือนกันนะ ปกติถ้าเอา ยัน S25 นะครับ ไปลงกับการ์ดอื่นจะได้แค่ฮาโลวีนอิอันธรรมดานะฮะ สำหรับคนที่อยากสะสมนะ ผมขอเป็น dark ก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อยได้มาแล้ว นะครับ เอาอะไรไปอัพดีเนี่ย นะครับ เดี๋ยวหา การ์ดพวกเศษๆก่อน อะไรดีวะ ตะกี้นี้ มีคาย ได้เพิ่มมาตัวหนึ่ง มีหลาดเริ่มเยอะ แล้วก็นะ เลือกสักตัวนะครับ เอาตัวไหนเป็นตัวบูชาเนี่ยยันดี ฮารุนะแล้วกันหาง่าย ตัวสุดท้ายก็นี่แหละครับการ์ดเงา แทนมาจากอีเวนท์ที่แล้ว เต็มนะฮะ ประหยัดทองไปเยอะ ก็ จัดการซะ นะครับ ใส่กุ้งเต่าเข้าไป เดี๋ยวดูอัญมณีกัน เอาอะไรดี อันนี้เสียดายอ่ะ เอาตามปกติแล้วกัน ส่วนจีก็ เอาคุมเตาหรือเบิร์นนี่ เอา นี่ฮะคุมเตามี6อัน เดี๋ยวลอง ถ้าจะเอาพวก ระฆังก็ได้นะ เพิ่มเงินเดือนเวลาผ่าน จะได้ไม่ต้องใส่ออฟนะครับ จะได้มีเงินไว้ซื้อเมืองหน่อย โอเค เดี๋ยวไปจัดจี้กัน ก็หมวกไม่ต้องใส่นะ ก็แบบนี้แล้วกัน นะครับ ที่แผ่นทองก็มีนะ เนี่ยครับ ก็น่าจะครบเซตหรือเปล่า เอาแค่นี้นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน จะได้ ดีแค่ไหน เดี๋ยวลองทำน้ำแข็งแล้วกัน
Hi.
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เมื่อวานเจออวยไก่ แพ้เลย
Start. Let's see who goes first. You're second.
อันนี้ซื้อต่อแล้วก็กักขังนะ เราถอยที่หลังสบายใจนะ
Double 10. 11. My turn. Double. 10. Do you want to play a shield card? Oh no! Acquired area. My turn. You built a landmark. Double. 12. Do you want to play a shield card? A shield card has been played.
Oh no!
Acquired area. My turn. You built a landmark. 10.
เอาทองกัน <laughs> ไอ้มาเบิลไม่ไหว มีน้อย
Double. 10. 8. My turn. 6. 7.
ไม่ถึงไง
My turn. 9. Oh no! Acquired area. You built a landmark.
ได้แลนด์มาร์ค
6.
แต่ตังค์แทบไม่เหลือ
My turn. 11. 9. My turn.
ยังไม่ได้ลอง skill เลย
Double. 12. My turn. 11.
11อีกแล้ว <laughs> ทอยไม่ออก12เลย เต่านี่ห่วย
Fortune card.
อ่ะ
Save this for later. Double. 4. 10. My turn. Double. 10. Select special function. Select the area to construct. My turn.
8. Select special function. Select the area to construct. You built a landmark. 11.
โอ้ แย่เลย แบบนี้ไม่ดี เดี๋ยวจี้เขาออก นั่นไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเบิ้ลแล้วไปดูดดีกว่า
Area has been acquired. My turn. You built a landmark. Double.
มาแล้ว
12. Select area to get the power of crystal.
Crystal.
แรงฮะ ตัดนางฟ้าด้วย
The power of crystal. My turn.
9.
Double. 10. Fortune card.
Do you want to play a shield card?
The power of crystal.
A shield card has been played.
Oh no!
Double. 4. 8. My turn.
Jackpot!
เราก็มีแฟนฟ้านะ
9.
<laughs> รอดไปนะ
You built a landmark.
ดีที่เขา
Double. 12.
ไม่มีมาเบิลเหลือ ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ ใส่แฟนฟ้ากันเยอะ
You win! You win! 9. My turn. Double. 12.
Select special function.
Sin.
Select the area to construct.
My turn. 10.
ไม่ออก
11.
<laughs> โดนไปสิครับ
Jack.
อารมณ์ก็ประมาณเนี้ย เหมือนเล่นอีอันธรรมดานะ แต่ช่วงนี้จะหนักหน่อย <laughs> เพราะเขามีจี้ฮาโลวีน ใส่แฟนฟ้ากันรัวๆ สู้ยากหน่อย
Hi.
นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ ใช้แทนอีอันได้เลย ก็อีอันธรรมดาก็ตกกระป๋องไปนะ เอาวันนี้ก็รีวิวกันคร่าวๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมไปพักผ่อนก่อนเหนื่อยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็คงขอลาแต่เพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ